ที่จริงวันนี้ตัวเองต้องเป็นคนดำเนินรายการ
เขาบ่อยแล้วอะเธอมั่งเหอะ
ไม่เห็นบ่อยเลย แล้วคลิปก่อนๆเขาเป็นคนดำเนินรายการนะ
บ่อยแล้ว กี่คลิปกี่คลิปก็มีแต่เขาพูดเธอไม่เคยจะพูดหรอก
อันนี้มันคลิป
อยู่หน้ากล้องแล้วเป็นใบ้เลย
นี่มันเป็นคลิปกล้อง เขาไม่ค่อยมีความรู้
ไม่ต้องใช้ความรู้หรอก
แล้วเขาให้เรา
ใช้ความรู้สึก ประเด็นคือจะลงยังไงอะ
จะบอกว่าชั้น 9
มาฉีดแอลกอฮอล์หน่อย
เฮ้ยตัวเองซื้อนี้กัน
นี่นะรายการของเมกะพลาซ่าครับ
เราต้องไป
ตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้นมี10ชั้น
เราไปชั้น 5
ชั้น5ไหน
คาเมล่า
Camera Camera แปลว่า
แปลว่ากล้อง
ไม่ใช่แบบว่าตัวสัตว์ประหลาดเหรอ นั่นมันคิเมล่า ตอนนี้ก็มาถึงชั้น5ของเมกะพลาซ่าแล้วนะ
นี่เราจะเอากล้องตัวนี้มาซ่อม แม่บอกว่าซื้อมา 2,000 บาทสมัย น่าจะ
สมัยทองคำ 3,000 บาทอะ
ประมาณ 30 ปีที่แล้วได้
ไม่รู้ถึงว่าเอ้ย
ต้องถึงดิก็ตัวเอง
น่าจะถึงแหละ อันนี้มันเป็น Canon Sketchbook
มันก็ถ่ายสวยอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาซ่อมไม่รู้ว่า
แต่คือตอนนี้มันพังไม่รู้ว่ามันพังที่ตัวใส่ถ่านหรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้ปกติมันจะมีแถบเหล็กไว้ไง
แถบแบบว่าขั้วบวกขั้วลบ
ใช่ใช่แล้วมันก็ตัวล็อกก็พัง
เดี๋ยวลองดู
แล้วก็ ไม่รู้ว่าอย่างอื่นจะพังด้วยหรือเปล่า
ข้างในนี้อาจจะเป็นรูปของตัวเองกับพี่แอน
มีฟิล์มอยู่เลย
ที่ยังไม่ได้ล้างหรือเปล่า
ฟิล์มหมดอายุแล้วเนี่ย
โอเค ลองดู
เมื่อกี้เราไปถามช่างร้านเมื่อกี้บอกว่าลายแทง เขาให้ลายแทงบอกว่าให้ไปดูร้านน้าจอยร้านสามช่างร้านอมร
ร้านน้าจ่อยคือเมื่อกี้
เอาเหรอ
ถามช่างอยู่ตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่ เอากูรู้ขอความรู้หน่อยครับ
ไม่มีครับ ไม่มีจิ้มมันสวยอย่างเดียว
นี่ไง ก็มันก็จะเป็นกล้องฟิล์มสมัยก่อนนะสมัยก่อนกล้องฟิล์มมันก็จะแบบ พวกเลนส์อะไรมันก็ใช้แบบว่ามือหมุนเอาอะ ปรับพวกระยะโฟกัส ปรับรูรับแสงอะไรประมาณนี้
ข้างบนแพงมาก
เราก็ไม่มีความรู้หรอก
ไลกา 27,000
เธอว่ามันซ่อมได้ไหม
ต้องให้เขาดูว่าข้างในมันมีอุปกรณ์อะไร
ให้เดาให้เดาให้เดา
ถ้าแค่ตรงเนี้ยก็มีสิทธิ์เปลี่ยนขั้ว
เออ อืม
แต่ถ้ามันเป็นข้างในก็น่าจะยากเพราะมันนานแล้วมันอาจจะไม่มีอะไร
เหรอ อืมไม่มีอะไร
มีแต่จ่ายให้ไปไม่คิดอะไร จะเข้าสู่โหมด
หมด
เป็นทางการแล้วนะฮะ
<laughs> หมดดับเครื่องชน
โหมดอย่างเป็นทางการเดี๋ยวรับลูก
มันเป็นยังไงสิ
เดี๋ยวรอดูดิ
อืม
อันนี้มันเป็นกล้องเก่าของทางคุณแม่ค่ะอยากจะสอบถามหน่อยว่ามันพอจะคลิกตรงไหนได้บ้างไหม
ใส่ถ่านหรือยัง
มันตรงนี้มันเสียค่ะ
ยังครับ ไอตัวขั้วอะพี่
ว้าวหายหมดเลย
ใช่
อันนี้หายหมดเลยไม่มีอะไร
อืม
จริงๆผมแนะนำนะอย่าไปใช้เลย เดี๋ยวดูเล่นก็ โหใส่ฟิล์มไปเลยฟิล์มเก่าป่ะ
เครื่องเก่าค่ะมันพังอยู่
ฟิล์มเก่าครับ
มันเน่าไงเขาเรียกดูแบตมันเน่าแล้วมันจะกัดพวกพลาสติกเสียหมด
อืม อืม
อะไรมันไม่มีแล้ว
อืม
ครับผม
ไปไม่ได้
แล้วเราแกะอันนี้ได้ปะ
หมดสิทธิ์ไปต่อ
เราแกะอันนี้ได้
มีตัวไหนค้นมาอีกเดี๋ยวดูให้
ครับ
ได้ค่ะ
อ๋อได้เลยขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเราลองไปซื้อนี่มาไหมขั้วเนี่ย แล้วเราลองทำเองที่บ้านเลย เนี่ย
ใช้ข้าวได้ปะ
ข้าวคั่ว
ครัว
เฮ้ย เนี่ย เสร็จปุ๊บอะแล้วก็ลองใช้เหมือนแบบแบตสำรองอะแทนอะ ถ้ามันได้ก็คือได้
สรุปว่าวันนี้ได้ซ่อมกล้องปะ ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไร
เล่นหลายทีแล้ว
เขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่มีตัวอะไรที่มันเป็นขั้วถ่าน
เพราะว่ามันนานแล้ว
อืมใช่
ไม่เป็นไรหรอกก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อืม วันนี้ก็เลย mission fail ไปเลย เนาะ
ถ้าเป็นพ็อปได้เขาใส่ห้อยคอถ่ายรูป